สวัสดีครับขับไว้โปรดักต์รีวิวคันนะครับวันนี้เป็น h อน DA h RV ใหม่นะครับปี2022นะครับทำเอาเข้ามาที่ร้านนี่ทำหุ่มเบาแบบสวมนะครับนี่หุ่มเบาแบบสวมสวมทับของเดิมนะครับผมถ่ายให้ดูนะฮะนี่คือเบาหน้าสวมทับของเดิมช่วยรักษาเบาเดิมไว้นะครับไม่ให้มันขาดง่ายหรือเก่าง่ายนะครับเพอป้องกันการเสียดสีเวลาเรานั่งเนี่ยนะครับเราตามเป็นตัวสวมสวมทับเป็นหนังนะครับ ัน,นสวมทับลงไปนี่บ่อหน้านะครับเราทําตรงรูปเข้ารุ่นนะฮะครับตรงรุ่นนะครับนี่นะครับหัวหมอนตัวพิงได้ที่ใช้ก็ได้ในร่อนอย่างดีนะครับสําหรับเย็บบ่อรถยนต์นะครับหนังที่เราใช้เป็นหนังเทียมนะครับเทียมเนี่ยนะฮะสวมทับลงไปของเดิมของเดิมยังอยู่อย่างเดิมนะครับไม่เสียบ่อเดิมหนังเราเป็นหนังลามิเนตก็คือ,อ,อรีดด้วยความร้อนประกอบฟองน้ำห้ามิลแล้วก็โดยผ้าทีคอร์ดนี่ หนังก็หนาหนึ่งมิลเต็มนะครับใช้กันทนทนสวมนะฮะทับลงไปนะครับช่วยรักษาบ่อเดิมสวมแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะสำหรับคอนด้าเอสอาร์วีข้างหลังก็จะแยกส่วนนะครับเท้าแขนอะไรใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับตัวส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะใช้งานตรงนี้ได้นะครับพับลงไปบอกก็ยังพับได้เหมือนเดิมหทุกอย่างนะครับเนี่ยแต่ผมเปิดให้ดูนะครับนี่นะฮะสวมทับของเดิมนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยมาพร้อมกับปูพื้นสวยๆเลยนะครับ มีสองชั้นนะฮะเป็น 7D นะครับมีตัวใหญ่เพิ่มนะฮะกับข้างล่างนะฮะชอบสีไหนนี่จัดการได้หมดนะครับมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยเราเป็นโรงงานเย็บนะครับอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สี่ซอยย้อยซอยเก้านะฮะเย็บได้เกือบทุกรุ่นนะครับเกือบทุกรุ่นนะฮะเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าเก้าเก้าหกศูนย์นะครับศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าเก้าเก้าหกศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็ ID l ดี e นนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้นี่ครับมาด้านหลังแล้วนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ